รถไฟความเร็วสูง High Speed Train นะครับออกไปอย่างเช่น บ้านอยู่โคราช ผมอยู่โคราช
ค่ะ
ผมมากรุงเทพ ผมอาจจะไม่ต้องมาซื้อบ้านมาซื้อแฟลตซื้อคอนโดอยู่กรุงเทพ
ไม่ต้องซื้อรถด้วยไม่ต้องขับรถด้วย
ถูกไหมไม่ต้องซื้อรถ ผมนั่งรถจากโคราชมาไม่เกิน1 ชั่วโมงผมถึงกรุงเทพ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วผมก็ต่อรถไฟใต้ดิน ผมก็ไปธุระไปทำงาน และผมเย็นผมก็กลับได้
อืม
ยิ่งอยู่อยุธยา ยิ่งอยู่สระบุรียิ่งสบายเลย
ใช่
30 นาทีถึง 20 นาทีถึง
ค่ะ
อย่างนี้ต่างหากนะครับ สิ่งที่เรียกว่าการบริหารที่มีความโปร่งใส มีความซื่อสัตย์มีความสุจริต
ค่ะ
ไม่เอาเปรียบ ไม่ไปโกงด้วยวิธีการต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้เมื่อกี้เนี่ยตัวอย่างเมื่อกี้ผมถือว่าเป็นการโกงด้วยวิธีการเอาอกเอาใจประชาชนที่เรียกว่าประชานิยม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าโพลแบบนี้นะครับ เป็นโพลที่คนมันสะท้อนเห็นว่าสังคมปัจจุบันนี้ ถ้าคนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าโกงไม่เป็นไรขอให้ข้าได้ประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ฉันได้ประโยชน์ด้วยเนี่ย ผมถือว่าสังคมเริ่มวิกฤตแล้ว
ค่ะ
แต่มาโพล ที่ทำ
นิดาโพล
นิด้าโพลครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูว่าเราก็ไม่รู้ sampling size บอกว่าอายุเท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็นเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ก็ทำให้มีความรู้สึกยังน่าดีใจ และเป็นความหวังว่าเด็กรุ่นที่โตมาหน่อย เริ่มไปเคยชินกับสิ่งแวดล้อม
ผิดผิด
ของ RCA สิ่งแวดล้อมของคาราโอเกะสิ่งแวดล้อม
ของประชานิยม ของสิ่งอำนวยความสะดวก
สิ่งแวดใช่ไหมสิ่งแวดล้อมที่มีแต่ความสะดวกสุขสนานสุขสบายอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวเด็กๆยังเล็กๆเนี่ยนะเยาวชนยังเล็กๆยังรู้สึกสำนึกนะครับว่าประเทศชาติจะต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คนโกงเนี่ยยังเป็นคนที่ควรจะตำหนินะครับอาจจะ
ค่ะ
ได้เห็น จาก การพูดในรายการของ 13 สยามไทย
ค่ะ
อาจจะได้เห็นรายการโฆษณาดีๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็อาจจะยังมีสำนึก เพราะยังไม่ไปหลงมัวเมากับไอ้สิ่งที่เป็น
ค่ะ อบายมุขทั้งหลายแหล่
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ทำให้มันยังมีความรู้สึกว่า ก็ยังมีความหวังว่าสังคมไทยก็ยังคงยังไม่ตกต่ำหรือว่าไม่วิกฤตไปถึงขนาดนั้น
ค่ะหมายความว่านะวันนี้สิ่งที่สำคัญคือการมองที่ประโยชน์ส่วนรวม
นะครับ
มากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ไม่ใช่ณวันนี้ตลอดณเวลาไหนก็ตาม
อืม
นะครับ หลักการเนี่ยนะครับ การอยู่ในสังคม
ค่ะ
และแม้กระทั่งตัวเองนะครับ ความดีความชั่วเนี่ยนะครับในสังคมในโลกนี้มันแบ่งแยกได้โดยจิตสำนึกนะครับโดยมโนธรรมโดยคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ
ว่าอันนี้นะเป็นความชั่ว อันนี้เป็นความดี มันแยกได้นะครับสำนึกเราเนี่ยเรารู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยมันแยกได้
ค่ะ
เพราะคำจำกัดความคำว่าดีเนี่ยมันมีความหมายของมันอยู่แล้ว ไม่เห็นแก่ตัวไม่เอาเปรียบคนอื่นนะครับเสียสละให้กับคนอื่นได้ไอ้นี่เรียกว่าดีไอ้ที่เรียกว่าชั่วเนี่ยคือว่าอะไรก็จะกูก็จะเอาอะไรกูก็เป็นของกูอะไรกูก็จะโกงอะไรกูก็ทุกอย่างแบบเนี้ยไอ้นี่เรียกว่าชั่ว
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าในสังคมทั้งสังคมไทยสังคมฝรั่งสังคมที่ไหนสังคมแขกสังคมอินเดียรู้ไหมรู้เหมือนกันไหมคล้ายๆกันใช่มันรู้ก็คล้ายๆกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
รู้มาตั้งแต่อดีตแล้ว ค่ะ
เมื่อสังคมรู้แยกดีแยกชั่วถูกเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมันเมื่อกี้ที่คุณพระเจ้าถามว่าอะไรนะ
ถามว่าเรื่องของความดีความชั่วเรื่องของการโกงกินที่เด็กและเยาวชนพิจารณาได้วันนี้
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ผู้ใหญ่ทำอยู่เป็นตัวอย่างให้กับเด็ก
ถ้าว่าเป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เห็นก็ทำให้เด็กเห็นได้ไง
ค่ะ
แล้วเขาถึงรู้ว่าเขาก็รับไม่ได้กับการที่จะมี จนเป็นผลโพลนะครับที่ออกมาว่า ถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ไม่อยากจะเห็น
อืม
ถูกไหมสิ่งที่ไม่อยากจะได้ในสังคมเนี้ย
ค่ะ
ในขณะที่เรื่องอื่นเป็นเรื่องของการทะเลาะกันเขายังรู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็กด้วยซ้ำไป
ใช่
นะครับยังแก้สามารถแก้ไขได้
ยาเสพติดก็ยังรู้สึกเล็กกว่า
ยังเล็กกว่าแต่ว่าเรื่องของการโกงเนี่ยนะเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่จะทำให้ไปสู่ปัญหาอื่นๆอีกมากมายนะครับยาเสพติดมันก็เกิดจากการโกงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับการทะเลาะวิวาทการทะเลาะเบาะแว้งกันการโกงก็มีผลก็มีส่วนนะครับแม้ว่าไม่ทั้งหมดก็ตามนะแต่ว่าการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่า คนยอมได้กับให้ผู้โดยเฉพาะกับผู้นำนะครับให้ผู้นำโกงผู้นำก็ยิ่งโกงด้วยความรู้สึกว่าไม่ผิดอ่ะ
ค่ะเพราะแบ่ง
ถูกไหม เพราะว่าโกงแล้วก็ผมก็ทำให้คุณนะไม่ใช่ผมไม่ทำ งบประมาณ แสนล้าน4 แสนล้านเอาชัดๆเลยเรื่องจำนำข้าวนะครับชาวนาได้ประโยชน์เอาไปซื้อไปจัดการแสนล้านอีก300,000แบ่งกัน
ค่ะ ค่ะ
นะก็ไม่น่าเป็นไรนี่ก็ชาวนาก็ได้ประโยชน์นี่ถูกไหมครับแต่ขณะเดียวกันถามว่าไอ้ประโยชน์ตรงนั้นน่ะมันเป็นประโยชน์เพียงแค่ว่าค่าราคาข้าวจาก
ชาวนาก็ได้
6,000 กว่า 7,000 มันได้
ค่ะ
8,000 9,000 นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับเงินของประเทศชาติเงินของส่วนรวมเนี่ยมันหายไปอยู่กับนักการเมือง
ค่ะ
กับข้าราชการกับ เจ้าหน้าที่อื่นๆพ่อค้านะครับแล้วอยู่กับคนไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
นะครับ ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเราทำแล้วคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ไม่ใช่
ค่ะ
คนส่วนน้อยต่างหากที่ได้ประโยชน์อันนี้คือความเสียหายความล่มสลายของบ้านเมืองที่จะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะ
วันนี้ถ้าจะ นำเสนอวิธีแก้ปัญหา
อือฮึ ครับ
คุณพิเชษมองว่าการที่ผู้ใหญ่เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กทำให้เด็กมองเห็น
อืมอืม อืม
แต่จริงๆแล้วเด็กจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้
ครับ
เด็กก็คือเด็กเป็นผ้าขาวถ้าเห็นแต่สิ่งดำๆมืดมิดตลอดเวลาคงมองไม่เห็นทางสว่างเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใหญ่
ครับ ครับ อืม
จะไปแก้ยังไงที่ผู้ใหญ่แก่ขนาดนี้แล้ว
เออ ทีนี้ <laughs> ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำอะนะ
ค่ะ
คำว่าผู้ใหญ่ในที่นี้เนี่ยโอเคละผู้ใหญ่ทุกคนนั่นแหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นสาระเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าผู้นำของประเทศชาติผู้นำของบ้านเมืองทีนี้วันนี้เนี่ยเราพึ่งหวังได้ไหมมันต้องตอบคำถามตรงนี้
ค่ะ
นะว่าผู้นำในประเทศนี้เนี่ย จะสามารถทำให้ เป็นตัวอย่าง ที่ดีตัวอย่างที่ไม่เป็นไปตามหรือตัวอย่างที่โพลนั้นอยากให้เป็นก็คือไม่อยากเห็นการโกงบ้านโกงเมือง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าแก้ไม่ได้นะฮะ ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ คงต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็คงต้องมีมาตรการอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ถามว่าในเมื่อผู้ใหญ่ไม่สามารถเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
อันที่ต่อมาก็คือว่ากระบวนการในการตรวจสอบผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
กฎหมายเราเป็นอย่างไร ระบบการตรวจสอบของเราเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ปปช.พยายามทำหน้าที่ในการตรวจสอบ แต่ปรากฏว่ามีคนจำนวนหนึ่งบอกว่าปปช.เนี่ยไม่ควรจะมีละจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้มีปปช.
ค่ะ
วันนี้นะครับข้อขัดแย้งของ ในรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นศาลรัฐธรรมนูญก็ทำหน้าที่ของตัวเองแต่ปรากฏว่าก็มีคนมาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะไม่ควรจะมียกเลิกเสียดีกว่า
ค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินที่ทำหน้าที่แทนประชาชนอยู่ส่วนหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยปี 2540 นะครับคนส่วนใหญ่ในประเทศก็บอกว่าดีนะเพราะจะได้ตรวจสอบนะครับฝ่ายบริหารตรวจสอบฝ่ายการเมือง
ค่ะ
แต่วันนี้เมื่อการเมืองเนี่ยนะครับเป็นปึกแผ่นการเมืองที่นะครับได้อำนาจมาจะด้วยวิธีอะไรนี่ยังไม่ต้องไปพูดถึงก่อนนะครับมันพูดมันก็อีกไกล
ค่ะ
อีกยาว แต่ว่าอำนาจที่ได้มาแล้วเนี่ยการรักษาอำนาจเนี่ยนะครับด้วยการที่จะปกป้องตัวเองโดยไม่ให้ฝ่ายอื่นตรวจสอบกำลังเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นมากด้วยนะครับอันนี้คือการล่มสลายอีกทางหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแต่นะครับ แต่ว่าแม้นว่าผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ยนะครับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเนี่ยนะครับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆมันยังโกงกันเห็นกันชัดๆเนี่ยนะถ้ากฎหมายยังสามารถเอื้อมมือไปได้
ค่ะ
นะครับก็ยังเป็นความหวังนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าประชาชนเนี่ยยังเป็นส่วนที่สามารถไปสนับสนุนนะครับให้การตรวจสอบกระบวนการเนี่ยนะครับยังมีความน่าเชื่อถือยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ยอันนี้ก็เป็นทางหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ทางที่3เนี่ยผมคิดเนี่ยเยาวชนเนี่ยนะครับว่า ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสร้างสิ่งที่ดีงามนะครับให้กับเยาวชน นะสิ่งที่ดีงามในที่นี้เนี่ยในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของศาสนาเนี่ยจะมีส่วนสำคัญมากละนะ วันนี้เนี่ยเมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะครับผมไปที่วัดนาป่าพง
ค่ะ
นะอยู่ที่ลำลูกกา คลอง10 นะฮะ
ค่ะ
ที่วัดเนี่ยเคยได้ยินชื่อไหม
เคยค่ะ
วัดนาป่าพงพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะฮะพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านเป็นอดีตนายทหารนะ
เคยค่ะ ค่ะ
นายทหารยศพันตรีเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชา
ค่ะ
แล้วก็บวชมาร่วม20 พรรษา บวชมาแล้วเข้าใจว่าคงจะไม่สึกแล้วล่ะนะครับตั้งแต่พันตรีมานะ สิ่งที่ท่านเอามาเผยแพร่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านบอกว่าอาจารย์คึกฤทธิ์ว่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แต่เอาคำพูดของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าพุทธวจนะหรือ พุทธโอษฐ์นะครับ หรือ บางก็แล้วแต่นะ
พุทธภาษิต
พุทธภาษิตบางคนเอาไปเป็นภาษิตหรืออะไรเงี้ยนะแต่ก็คือว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ ที่วัดเนี่ยนะครับคึกคักมากนะ
ค่ะ
เขามีองค์กรที่เป็นองค์กรมูลนิธินะครับพุทธโคตองค์กรมูลนิธิพุทธโคตเนี่ยกำลังจัดโครงการนะผมก็ได้ไปร่วมฟังร่วม ประชุมร่วม แสดงความคิดเห็นกับเขาอยู่นิดหน่อย <coughs> ซึ่งเตรียมจะทำก็คงจะหลังจาก
ค่ะ
เข้า มาฆบูชา
ค่ะ
นะจะมีการแถลงข่าวเสร็จแล้วก็ จะเอานำพุทธวจนะเนี่ยนะครับที่พระเจ้าพูดไว้อย่างเช่นนะยกตัวอย่างนะ สิ่งที่จะเป็นคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย การเคารพเทิดทูนหรือบูชาพ่อแม่เนี่ย
ค่ะ
เราเข้าใจว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณถูกไหมการตอบแทนบุญคุณนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่พระเจ้าพูดเนี่ยการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่คืออะไรรู้ไหมพระเจ้ารู้ไหม
คืออะไรคะ
<coughs> การเลี้ยงดูการตอบแทนบุญคุณนะครับท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณนะ
จริงๆมันเป็นหน้าที่หรือเปล่าคะ
นอกมันยิ่งกว่าหน้าที่อีกนะครับแม้กระทั่งนะ
ค่ะ
<coughs> จะแบกท่านใส่บ่า
อืม
นี่พระพุทธนะแบกท่านใส่บ่าท่านจะ เยี่ยวราด อุจจาระราดเนี่ยเราเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ
อืม
แต่การตอบแทนบุญคุณ ในทัศนะของพระเจ้า
ค่ะ
การตอบแทนบุญคุณที่เรียกว่าตอบแทนพระคุณเนี่ยคือการให้ท่านได้รู้ธรรมะ
ค่ะ อ๋อ
ได้รู้ธรรมะของพระองค์เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะธรรมะของพระองค์เนี่ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ นะอริยสัจสี่
ค่ะ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับสรุปสั้นๆก็คือว่าการเกิด การแก่การตายเป็นทุกข์
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรถึงจะพ้นทุกข์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแม้นว่าเราจะซื้อกับข้าวมาให้แม่ นะครับพาครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่ไปกินอาหารวันพ่อวันแม่นะไปเหลาที่โอ้โหอร่อยมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ตอบแทนบุญคุณ
ค่ะ
นั่นพาไปกินอาหารอร่อย
อืม
ในทัศนะของเราเท่านั้นเองแต่กลับมาท่านก็ยังมานั่งปวดหัวท่านก็มาดูเห็นสังคมไอ้ท้องอืดนั่นโอเคอะมาเห็น
ค่ะ อาจจะท้องอืด อืม
ยังมีความรู้สึกว่า
รักโลภโกรธหลงเป็นทุกข์ใจ
ใช่ ยังไม่รู้เรื่องธรรมะเลยถูกไหมครับยังคิดว่าการจะทำบุญได้ก็คือการเลี้ยงเอาหมามาเลี้ยงเอาแมวตกยากมาเลี้ยงก็ได้บุญถามว่าได้ไหมได้
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าไม่ใช่
ค่ะ
นะครับทางที่จะเป็นบุญมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะฉะนั้นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ย พุทธวจนะบอกว่าก็คือการให้พ่อแม่ได้รู้ธรรมะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้แบบเนี้ยนะครับซึ่งที่เขาจะทำเนี่ยก็คือว่า จัดประกวด นะครับการเข้าใจและการท่องพุทธวจนะนะครับทั่วประเทศให้นักเรียนสมัครกันมานะครับใช้เวลาประมาณครึ่งปีแล้วจนมาถึงจากโรงเรียนมาถึงเป็นจังหวัดจังหวัดมาสู่เขตการศึกษาเขตการศึกษา
ค่ะ
มาเข้าสู่ส่วนกลางนะครับแล้วก็เป็นการประกวดซึ่งเนี้ยนะเป็นส่วนหนึ่งนะครับขององค์กรภาคเอกชนนะครับองค์กรทางศาสนา ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่า
ที่จะมีส่วนในการจัดกิจกรรมเพื่อกล่อมเกลาจิตใจ
ที่มีส่วนช่วย ใช่ใช่เป็นส่วนช่วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีองค์กรอื่นๆนะครับที่ทำเรื่องนี้
ค่ะ
และถ้าองค์กรต่างๆได้ทำเรื่องนี้มากขึ้นเราอย่าไปหวังว่าจะไปฝากความหวังไว้ที่รัฐบาล
ค่ะ
เพราะถ้าฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้นะครับจนกว่าจะเอาใครมาติดคุกก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะสำนึกนะครับยกตัวอย่างเหมือนกับพระลักเกียรติ
ค่ะ
นะครับพระลักเกียรติท่านก็บอกตรงๆ บอกว่า ถ้าท่านได้พบพระพุทธเจ้าก่อน นะครับท่านจะไม่ติดคุก
อืม
แต่ท่านมาพบพระพุทธเจ้าหลังจากที่ติดคุกแล้ว
ได้ติดคุกแล้ว
แล้วไปพบในคุก
ค่ะ
จนถึงวันนี้ท่านบวชนะครับแล้วก็เข้าใจธรรมะได้เข้าใจว่าสังคมมันฟอนเฟะเพราะอะไร
ค่ะ
นะครับเข้าใจว่าสังคม มันชั่วร้ายวันนี้นะครับไม่ว่าปัญหายาเสพติดปัญหาข่มขืนปัญหาลักขโมยปัญหาปล้นจี้นะครับปัญหาเข่นฆ่านะครับมันก็เกิดขึ้นจาก
ค่ะ
ภาวะสังคมที่ ไม่มีศาสนาหรือมีศาสนาแต่ไม่รู้ว่าศาสนาจริงๆคืออะไร
ค่ะ
ไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรมนะฮะไม่มีศีลธรรม ตรงนี้ต่างหาก เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าประเด็นเมื่อกี้ที่ถามผม
ค่ะ
หนึ่ง ผู้นำประเทศถ้าผู้นำประเทศเป็นตัวอย่างได้ผู้นำประเทศไม่มีพฤติกรรมแบบนี้
ค่ะ
นะครับ ก็ทำให้บ้านเมืองพัฒนาได้โดยที่ การทุจริตคอร์รัปชันนะครับไม่ เป็นเหมือนผลโพลที่เคยออกมา
ค่ะ
2นะครับถ้ากระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
กระบวนการตรวจสอบกระบวนการใช้กฎหมายนะครับศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีประสิทธิภาพมันก็ทำให้คนเหล่านี้ที่กำลังทำหรือคิดจะทำเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับเกรงกลัวหรือยำเกรงบ้างหรือติดคุกก็จะได้รู้
อาจจะยำเกรงบ้าง ค่ะ
นะครับสำนึกกันไปทีหลังบ้างอะไรก็สุดแท้แต่
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ จะว่าจะเป็นหลักสูตรก็ดี
ค่ะ
จะเป็นองค์กรต่างๆก็ดีที่ช่วยกันนะครับช่วยกันปลุกเร้าช่วยกันสร้างสรรค์นะครับช่วยกันสร้างกิจกรรมนะแล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันได้รับการเผยแพร่ออกไปผมคิดว่าก็ยังมีความหวังนะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้
ก็ยังมีโอกาส
เราไม่ได้หวังกับผู้นำก็